ใช่ครับ
เสียดายพี่เก่งที่แบบ
ที่อ่าวดงตาลนะใช่
ด้านหลังป่า
ลอตเตอรี่ plus มีรางวัลที่1ทุกงวด
ยังไม่เจอของแข็งเลยอยากรู้อะไรก็ไปหาไอ้พวก นี่ บางคนก็บอกมันจะเหยียบยังไงว่าเหล็กแดงๆกูไม่เชื่อ ไม่เชื่อมึงจ่ายสดมาเดี๋ยวทำให้ดู ถามจริงๆอ่ะอาจารย์เป็นมาเฟียโอ้ย
ว่า
เอาว่าเรามายืนตากแดดทำอะไรก่อนเนี่ย
รอ มารอ
รออะไรเจ๊
<laughs> รอ ลูกศิษย์ของอาจารย์ปี อาจารย์ปีท่านเป็นอาจารย์ฆราวาสที่ ขึ้นชื่อเรื่องของหุ่นพยนต์ เคยคุยกับ น้องคนชื่อแจ็ค ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปี เมื่อตอนที่หนังเรื่องหุ่นพยนต์เข้าฉายอ่ะ ก็คุย
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เคยคุยในรายการ The Shock นี่ก็ หลังวันพระใหญ่ก็เลยอยากไปคุยกับอาจารย์ปีบ้างใครที่ อยากรู้เรื่องของ หุ่นพยนต์ บางคนก็กลัว จริงๆป่าก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรอะนะแต่ก็อยากรู้เพิ่ม เดี๋ยวเราได้คุยกันว่ากันว่าถือเป็นฆราวาสอันดับต้นๆที่ ผูกหุ่นพยนต์ ลูกศิษย์ลูกหามากมายแล้วหุ่นพยนต์ของท่านก็ค่อนข้างจะเข้มขลัง
หุ่นพยนต์ มีการสร้างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นการจัดสร้างหุ่นจำลองรูปคน โดยครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคม สร้างทำจากวัสดุต่างๆตามตำราที่เรียนมา การสร้างหุ่นพยนต์นั้น เป็นความเชื่อในทางไสยศาสตร์มาแต่โบราณวัสดุที่ใช้ในการสร้างมีหลายชนิดเช่น ก้านใบลาน ยาแพรก ไม้ไผ่ และขี้ผึ้งมาปั้นเป็นหุ่นและนำมาปลุกเสกเพื่อให้มีผลทางคุ้มครองป้องกันและยังให้ผลดีทางด้านเมตตามหานิยมช่วยเรื่องทำมาค้าขายขอสิ่งใดก็มักจะได้สมตามความปรารถนาเสมอ แล้วนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับหุ่นพยนต์เขาคนนี้เป็นลูกศิษย์ของฆราวาสที่มีชื่อเสียงเรื่องราวของหุ่นพยนต์มากที่สุดในประเทศส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันได้กับเก่งไปทั่วสัปดาห์นี้
ลอตเตอรี่ plus มีรางวัลที่1ทุกงวด
อาจารย์ลอยเขาจะมาบูรณะ ช่างอะมาทำแล้วก็ โดนนู่นโดนนี่อะไรอย่างเงี้ยมี คนไปเข้าฝันมั่งอะไรมั่ง
ได้ปะ
คือหุ่นพยนต์อาจารย์ลอยเนี่ยมันแพงมาตั้งนานอยู่แล้ว แล้วคือคนที่เขาได้รับมาจากมืออาจารย์ลอยเนี่ยเขาไม่ค่อย ออกขายกันหรอกเขาหวง แต่ว่าถ้าเดี๋ยวเนี้ยมันหลุดมาเพราะว่า เจนที่เขาได้รับใช่เจนที่ได้รับกับมืออาจารย์ลอยเนี่ยเสียไปหมดแล้วลูกหลานก็ไม่รู้เป็นอะไรไม่ค่อยเห็นค่า
ลูกหลาน เรามีกี่ต้นนะ
โอ้โหก็เยอะนะ
อาจารย์ลอยนะ
ครับ
เอามาปะไปหมดแล้วเหมือนกัน
เอามาครับเอามาติดตัวเยอะเหมือนกัน
ต้องขอชมแล้ว
ได้ครับได้ แล้วองค์ที่ป๋าได้ไปอ่ะใช้เป็นไงครับของอาจารย์ปี
ไปในรถ
อ๋อ
ไปในรถน่ารัก
ได้นานยัง
นะตั้งแต่คุยกับแจ็คใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แค่นั่งบนในรถ
โอ้ปีที่แล้วนี่เอง <laughs> ไม่นานเลยไม่นาน
ก็ถือว่านานแล้ว
ปีประมาณปีที่แล้ว
อืมไม่นานเลย
ปีแล้วก็นานนะ
อืมไม่นานหรอก อ๋อนึกว่าองค์ที่เคยไปสร้างตำนาน คนนั่งอยู่ในรถสมัยก่อนมันใช้รถคันเก่า
ไม่ นั่น นั่นหลวงพ่อสง่า
อ๋อหลวงพ่อสง่า
หลวงพ่อสง่า
อืม
ตอน
หลวงพ่อสง่าก็เฮี้ยน
ป่า ใช้หลวงพ่อสง่าตลอด หลวงพ่อสง่าหลวงพ่อช้าง
หลวงพ่อช้างโคราช
โลหะ อืม
ของหลวงพ่อช้างเป็นสายพายหุ่นพยนต์แต่ละสายมันก็จะมีความแตกต่างกันไป
อืม
อย่างสายอาจารย์ปี่อาจารย์ลอยเนี่ยจะเป็นสายเทพ
ฮะ
ไม่มีวัตถุ ที่มาเจือเป็นวัตถุอาถรรพ์
ไม่มีวัตถุเจือปนไม่ใส่ผงชูรส
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อาคมล้วนๆอาขระเลขยันต์
<laughs> ใช่ ใช่ครับใช่ท่านบอกว่าสำเร็จด้วยจิตสายเนี้ย
อ่า
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวได้คุยกับท่าน
เดี๋ยวได้คุยกับท่าน
ไม่รู้จะได้คุยหรือเปล่านะเพื่อนๆจริงๆก็ตั้งใจมาแต่ว่าบางที พอดีบังเอิญติดคลึกคลักคลึกคลักนิดนึง
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็ทำมาจากวัสดุธรรมชาติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ฟ้ามาแล้ว
พี่ฟ้าก็คือพี่ฟ้าคือเจ้าของเพจ
เดินมาแล้ว
ของอาจารย์ปีเพจหลักอย่างเป็นทางการ
<laughs> ใช่เพจ หุ่นพยนต์อาจารย์ปี่สมานใจเจริญ
ครับ
บายฟ้าใส
สวัสดีครับ
ดีครับ
พี่ฟ้าเล่าเรื่องสถูปอาจารย์ลอยหน่อยดิ
สถูปอาจารย์ลอยเหรอครับ
ย้ายมาไว้ที่นี่เมื่อกี้ คุยถึงเรื่องตอนย้ายมาที่นี่ตอนแรกอยู่
อ๋อ ตอนแรกอยู่ที่
วัดจีน
ตอนแรกอยู่ที่คืออาจารย์ลอยอะครับที่สุดท้ายก่อนที่ท่านจะย้ายขึ้นฝั่งอ่ะ
อืมท่านอยู่แพเนาะอ่า
ท่านผูกแพอยู่หน้าวัดจีน
อ่า
ตรงเจดีย์ขาวนั่นแหละ
อ่า
แล้วเรื่องของเรื่องคือ ท่านอาจารย์ปีเล่าให้ฟังนะครับวันนี้เราด้วยความที่เราก็ฟังหลายๆคนมาก็คือ
อ่า
มีคนจะอยากขโมยขุดกรุของเจดีย์ขาวของวัดจีนนั่นแหละ
อ่า
แล้วอาจารย์ลอยแกเฝ้าอยู่ แกไม่ยอมไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่า
ว่าตอนมีชีวิตอยู่ มีคนจะอยากขุดเจดีย์นั่นน่ะ
เจดีย์นั้นคือตอนอาจารย์ลอยท่านยังอยู่นะแต่สร้างเจดีย์ไว้ก่อน
ใช่ ไม่มันมีอยู่แล้วหมายถึงเจดีย์ใหญ่ของวัดจีนนะ
อ๋อเจดีย์ใหญ่วัดจีน
มันมีสมบัติอยู่ข้างในครับ
มีสมบัติอยู่ข้างใน
ใช่แล้วก็มันก็จะมี
ทีเนี้ยอาจารย์ลอยท่านผูกแพอยู่
ใช่ท่านก็ไม่ยอม
ท่านไม่อยากไม่ยอมให้ใครมาขุด
ไอ้พวกนั้นก็ไม่ถูกใจไงไม่ถูกใจพอท่านเสียปุ๊บ
อ่า อืม
ก็ตอนแรกก็บรรจุไว้ที่นั่นแหละเจดีย์อัฐินะครับเจดีย์จุเสร็จแล้วมันแบบยึกยักบอกอะไรเรื่องมากก็เลยญาติเขาก็เลยย้ายมาไว้ที่นี่
อ่า อะไรเรื่องมากอะ
คือแบบพวกนั้นน่ะคือแบบเขาแบบ เหมือนแบบอาจารย์ลอยอยู่ไม่กล้าขุดอ่ะนึกออกไหมครับ
อ๋อ
อ่า
พอเอากระดูกท่านไปไว้ที่นั่นก็
อ่า คือเรื่อง
กลัวว่าตอนเป็นคนยังเฝ้าขนาดนี้
ใช่คือเรื่องของเรื่องอ่ะ
แต่ตอนเป็นผีก็คงจะเฮี้ยนกว่านี้ก็จะมาขุดไม่ได้อีก
ถ้า ถ้าเป็นคนอยุธยาเลยครับตอนนั้นเคยฟังอาจารย์ดำรงพุตานท่านเคยพูดไว้
อืม อืมอืม
ผีที่อยุธยามีอยู่ตัวหนึ่งดุมากดุเหมือนแม่นาคพระโขนงเลยครับ
อืมอืม อืม
อะไรนะชื่อครูยายครูเครือวัน เออเป็นผีตายท้องกลม โอ้โหมีประสบการณ์มากเลยคนอยุธยาสมัยก่อนรู้หมดเลย แล้วจะคือแบบก็นั่นนะครับหลอกจนคนแบบ กระเจิงอ่ะ
อ่า
เสร็จแล้วสุดท้ายแล้วอาจารย์ลอยแก คนเขาอยู่ไม่ไหวกันก็เลยให้อาจารย์ลอยปราบให้
อ่า
อาจารย์ลอยไม่ปราบแกเรียกมานั่งคุย
อ่า
เออคือแกบอกว่า เนี่ยมันบาปรู้ไหมเนี่ยทำอย่างเงี้ยอยากได้อะไรล่ะอะไรเงี้ยแลกกับเฝ้าเจดีย์ให้หน่อยสิ
ก็ไปเฝ้าเจดีย์ขาวเหรอ
เออเออนั่นแหละใช่ครับยายครูเครือวันนั่นแหละครับแล้วแกชอบบอกว่าอาจารย์ปีสมัยก่อนเนี่ยชอบเมาเข้าแพครับ
อ่า
อาจารย์ลอยบอกมึงไม่กลัวครูเครือวันบ้างเหรออะไรเงี้ยเออแกบอกไม่กลัวไม่เห็นไม่เจอเหรอคนอื่นเขาเจอกัน
อ่าอ่า อ่า
อาจารย์ปีแกก็พูดติดตลกบอกว่าเจอเจอแต่แบบผู้หญิงจูงเด็กอยู่
<laughs> ก็ถูกแล้ว
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละครูเครือวันครับ
เออ
คือลองไปหาอ่านประวัติดีๆจะเจอครับแบบ คือเนี่ย ขึ้นตรงเนี้ยขึ้นตรงเอาขึ้นตรงหน้าวัดเนี่ยสำล้อถีบนะครับแต่ก่อนมันเป็นคลองเลียบ
อ่า
เลียบหน้า
อ่า
นั่นวัดอะ ถีบแบบพอขึ้นเสร็จปุ๊บถีบสำล้อเสร็จหันไปมองกลายเป็นแมวอะไรเงี้ยสำล้อตกคลองตรงนั้นโอ้โหเรื่องนี้เขาเล่ากันเยอะครับเอออาจารย์ดำรงพุตานก็เคยเล่าให้ฟัง
อ่า อ่าอ่า
อ่าฮะท่านก็เลยแบบเนี่ยเหมือนแกเฝ้าไว้อะคือมันไม่ยอมมันไม่อยากให้
เออ ถึงทุกวันนี้
ก็ไม่รู้ว่าไปเกิดหรือยังแต่คือ
ก็ ถ้ายังไม่เกิดก็
ใช่แต่คือแกบอกว่าเนี่ย แลกกันเดี๋ยวทำบุญให้เดี๋ยวอะไรให้อย่าไปหลอกคนอื่นเลยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับแล้วสุดท้ายก็คือย้ายมาเจดีย์ที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนซึ่ง
เออเออ เออ อ่า
ถ้าสังเกตดีๆยอดเจดีย์มันจะหักครับ
เออ
ยอดเจดีย์อ่ะเพราะว่าตอนย้ายครับ ตอนยกย้ายอ่ะอ่าฮะแล้วก็
เออ
ตอนที่บูรณะ เจอรูช่องเจาะเต็มไปหมดเลย เพราะว่าคนมันจะขุดมันจะเจาะหามันคิดว่ามีหุ่นพยนต์อยู่ในนั้น อ่าฮะแต่จริงๆมันไม่มี แม้แต่ป้ายหินอ่อนข้างหน้ามันก็ทุบ
อืม
หาย
ซุ้มมันก็ทุบ เออ คือทุบล้วงเขาบอกว่าเราเอามือล้วงเข้าไปปรากฏอยู่ๆเลือดโซกออกมาแล้วก็เป็นบ้าคนนั้นเลย
นานนะ
นานแล้วครับนานแล้วครับคนอยุธยาเขารู้กันนะคนแถวเนี้ยเขารู้กัน
แอดมินเพจอาจารย์ลอย
ใช่ครับ
เราเป็นแอดมินเราก็ต้องมีความศรัทธามันก็ต้องมีประสบการณ์อ่ะนะ
ครับ
ไม่งั้นคุยไม่ได้
ใช่
สาบานก่อน
<chuckles> สบาย
อันเนี้ยเป็นเรื่องประสบการณ์เรื่องเล่า ไม่รู้เกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่าแต่ถ้าเรื่องไหนที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะห้ามโกหกนะสาบานนะสาบานสาบาน ขอให้หุ่นอาจารย์ลอยไม่ได้อยู่กับตัวนะ
อ่า
มีคนหักคอเช่าไปหมดหักคอด้วยนะ
หาคอเท่า
หักคอด้วยนะหักคอเช่าด้วยนะ
ได้
ประสบการณ์มีไหม
ก็อย่างตอนแรกมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เชื่อ
อืม
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่ของอาจารย์จีมาก่อน
อืม
นะครับแล้วพอใช้มาเริ่มเห็นผล ก็เลย ยกมือขออาจารย์ลอยบอกว่า อาจารย์ลอยถ้าแบบผมอะมีบุญจริงอะผมอยากจะขอหุ่นอาจารย์ลอยสักองค์หนึ่ง
อ่า
ไว้สำหรับบูชาอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
พอเสร็จสักพักหนึ่งเนี่ยก็ อยู่ดีๆ
ได้ยังไง
ก็คือก็ไปเจอพี่ฟ้า
อืม
อย่างเงี้ยฮะแล้วก็คุยกันสนิทกันแล้วก็เช่ากันมา
อืม
พอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ลองเลยฮะอย่างเช่น ว่ามาวันแรกปุ๊บผมก็หยิบขึ้นมาเลยแล้วผมก็บอกว่า พ่อหุ่น ผมเนี่ยขอให้ผมมีตลับเกม ที่มันขายไม่ออกอ่ะของ Nintendo Switch มันนานแล้วครับ
อืม
แล้วผมก็เลยลองว่าเออเนี่ย มันขายไม่ได้มา2ปีแล้วอ่ะทั้ง 2-3 ตลับเนี้ยขอขายทีเดียวเลยขอให้ได้ภายในวันพรุ่งนี้นะ
อืม
คือผมขอเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องอะไรยังไง
อืม
แล้วผมก็ลองดูแล้วผมให้น้องโพสต์ไม่ได้โพสต์เองด้วย
อ่า
แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย คืนนี้ปิดเสียงหน่อยนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้นอน พอเสร็จปุ๊บ ก็ทักกันมาแล้วก็ขายได้ตั้งแต่คืนนั้นเลย
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่า
คือเรื่องอย่างนี้ครับคือวันนั้นอ่ะผม
เดี๋ยวกุมารทองหลวงพ่ออะไร
เป็นของฆราวาสทำครับ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเป็นของ รุ่นเป็นที่ทำงานผมครับเขาบูชากันไว้อยู่แล้วแล้วผมไม่รู้หรอกคือวันหนึ่งอ่ะเขาแค่ประมาณว่าเฮ้ยไปหาเขาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมีงานทำอะไรที่ต้องไปทำที่บ้านเขา
อ่า อ่า อ่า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 
แต่ว่าบ้านเขาอ่ะอยู่สมุทรสาครผมอยู่ปิ่นเกล้าคือผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป
อ่า
คือแล้วมันก็แบบผมก็ไม่เคยไปอะครับพี่
อ่า
ผมก็ขับไปปุ๊บแล้วผมก็ไปจอดอยู่ตรง วัดศาลเจ้าพ่อเสือ
อ่า
ศาลเจ้าพ่อเสือสองครับ
อ่า
ตรงปั๊มน้ำมันแล้วผมก็แบบเอ๊ยยังไงวะไปยังไงวะคือเขาคนแก่แล้วครับเขาจะตอบอะไรช้านิดนึง ผมก็บอกพ่อผมต้องไปทำงานเนี่ยถ้าไม่ได้เนี่ย มีปัญหาแน่เดี๋ยวเงินผมไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
ผมลงทุนไปเยอะแล้วอะไรเงี้ย ผมพูดอย่างนี้จริงๆครับผมไม่มีเงินอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ประมาณว่าผมอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนะครับก็
อ่าอ่าอ่า
ผมได้ยินเสียงในมโนสำนึกของผมอะ
อืม
ประมาณว่า เออมึงไม่ต้องกลัวหรอกมันมีไอเด็กสโลงเขียวอะมันมารอรับมึงไปแล้ว ไม่ต้องห่วงขับไปเลย
อ่า
เออผมก็ขับไป เรื่อยๆจนเลี้ยวเข้าไปปากซอยไปก็ผมเวลาคุยกับคนอายุเยอะเขาก็จะบอกพิกัดใช่ไหมครับว่าวิ่งไปซอยนี้ซอยนี้อะไรคือรู้แค่ซอยครับก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเจอเขากำลังนั่งกันอยู่เขาก็ตกใจที่มาได้ไงวะ แล้วผมจอดรถปุ๊บผมก็ถามว่า เอ้ยพี่มีเด็กสโลงเขียวอะไรถามว่ามี
อ่า
กุมารใส่กางเกงเขียวไหมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาบอก รู้ได้ไงอ่ะบอกไม่รู้หรอกครับแบบ แต่มีไหมเขาบอกมีแล้วเขาก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็แบบ
อ่า
ถ่ายรูปแล้วเอาลงมาให้ดูไอ้ตรงนี้ป่ะ
อ่า
ก็คือเป็นกุมารฮะใส่สโลงสีเขียวไอ้จงกระเบนสีเขียวฮะ ผมก็โอ้โอเคแสดงว่าเขาดิวกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผม
แล้วเขาดิวกันยังไงดิวกับอะไรของเราอ่ะ
หุ่นของผมที่ผมห้อยไป
อ๋อดิวกับหุ่น
ใช่
อ๋อเราพกหุ่นไป
เราพกหุ่นไป
หุ่นอาจารย์ลอย
ใช่
อ๋อเสียงคนแก่ที่ได้ยินคือ
แล้วก็บอก หุ่นอาจารย์ลอย
หุ่นอาจารย์ลอยดิวกับไอเด็ก
เด็กคนนั้นนะครับเด็กกุมารทอง
เฮ้ยคือเขาคุยกันเท่าที่ป๋าเคยได้ยินมา กุมารทองกับหุ่นเนี่ยไม่ค่อย
ไม่ค่อยถูกกัน
จริงป่ะ
จริงครับเดี๋ยวจะ
จริงจริง แวะมา วันนี้ถือเป็น วันแรกฉลองบ้านใหม่ขออาจารย์เมื่อครู่นี้ไปหาที่เดิม วนไปวนมากับแจ็ค <laughs> กับพี่ฟ้า ได้ เหนือซิกเลย เล่าเรื่องหุ่นพยนต์มีคำถามเยอะแยะเลย
ไม่มี ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง จริงๆ
คนเขาออกจะล่ำลือถึง เกียรติคุณกิตติศักดิ์อาจารย์จะแบบไม่รู้เรื่องเลย
จริงๆไม่รู้เรื่องไม่ค่อยรู้เรื่อง
ถามก่อน ถ้าคนที่เขาจะ บูชาหุ่นพยนต์พ่อ สมมุติว่าเขาเอามีหุ่นพยนต์หรือว่าหุ่นพยนต์ของพ่อก็ตามที ถ้าเขาแบบท่องคาถาไม่เป็นอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ
บอกไม่ได้ผมแค่เด็กขโมยเขาเรียน
เราบูชาได้ไหมพ่อ
ผมเขามาซื้อผม นะ ผมก็ขายไป เอาเงินทำบุญส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง เราก็ได้กินได้ใช้มั่งนะ
ครับ แต่เขาจะบูชาไงเพราะเขาต้องคือบูชาหุ่นพยนต์เนี่ย
ถ้าเอาไปใช้เนี่ยอย่าไป พูดคำว่าชิบหายนะ อยากรู้ก็ รู้นะ สี่มือ ตัวเป็นทองคำ
กี่ต้นนะพ่อ
นี่
พ่อ แล้วอย่างเงี้ย ตอนที่พ่อพันพ่อขึ้นเป็นรูปหุ่นน่ะ พ่อต้องเสกบริกรรมตลอดไหมพ่อ
ก็ตามอารมณ์ผมอ่ะ
ไม่มีเลิกอะไรพิเศษเหรอพ่อ
ไม่มี วันนี้อะไร
วันอาทิตย์ครับพ่อ
ก็ว่าทิชัยศรีโชคดีโลโคนโมพุทธายะผมว่าดีก็แล้วกัน ไม่สนใจใครนะ
อยู่ที่อำนาจจิตใช่ไหม
พ่อนั่งอยู่พ่อก็พันก็เสกก็สร้างได้เลย ใช้เวลาไม่นาน ดีทุกตน
ผมว่าผมดีอ่ะ
ทองกับเงินวัสดุมวลสารเนี่ยก็คือของพ่อหมดพ่อจัดหามาหมดหรือว่าเขาเอามาให้พ่อ
เด็กมันไปจ้างเขาสาร
อ๋อ
จ้างเขารีด
นี่เป็นเส้นมาให้พ่อ
เราเป็นคนบรรจุ มวลสารยัดเข้าไป
ในตัวของหุ่นก็มีมวลสารที่พ่อยัดลงไปถูกไหมครับ 9ตนเนี้ยพ่อ มวลสารเหมือนกันหมดทุกตนไหมแล้ว
อร่อยนะ
อันเนี้ย พ่อเสกเสร็จยัง เสกพ่อเสกเสร็จยัง
ทำวันนี้ก็ใช้ได้วันนี้ อ้าว
แล้วเขาจะมารับเมื่อไหร่พ่อ
มาก็ เอา ไม่มาก็ตามใจของเขาสิงคโปร์มาเลไต้หวันปักกิ่งฮ่องกงเกาหลี
ส่วนใหญ่เขามาเขาก็จะ มาเช่าบูชาเลยหรือต้องมาบอกพ่อไว้ก่อนว่าจะอยากได้หุ่น
มาเช่าบูชาบางทีก็ไม่มี
พ่อทำหุ่นไว้ทุกวันไหมครับ พ่อทำไว้ทุกวันไหมหุ่นหรือว่า แล้วแต่
ตัวสารเนี่ย
ครับ
เขาสารมาผมก็ยัดไส้ให้แต่ถ้าตัวมัด
ถ้าตัวมัดยังไงพ่อ
มัดด้วยยาคาสังฆาต้นครอบจักรวาลเถาสาวหลง
ครับ
วานอีก2-3 ชนิด
ซึ่งถ้าเกิดพ่ออยู่บ้านพ่อก็ทำไว้
นะเป็นอารมณ์ผม
รอลูกศิษย์ลูกหา อ๋อแล้วแต่อารมณ์
อารมณ์ดีก็ทำ
นะ
ไม่ต้องดูฤกษ์ดูยามนะครับ
กับผม จะไปดูทำไม ผมก็ว่าดีทุกวัน
อืม
<laughs> พ่อเดี๋ยวก่อนนะ หุ่น โดยเฉพาะหุ่นพ่อนะ อย่าพูดคำนั้นคำเดียว ต้องถวายอาหารต้องอะไรไหมพ่อ
ไม่ต้องคุณไปกินข้าวที่ไหนก็เรียกในใจเขากินข้าวด้วยกัน
ไม่ต้อง ฮะ
มาหมอโตด้วย
ยังไงนะพ่อ
ท้องป่องเลย
ยังไงนะพ่อ
หุ่นมันโตขึ้น
เหรอ
เคยไอ้พวกไต้หวันว่า
ฮะ
หุ่นลือทำไมท้องป่องวะบอกมันจะมีเมียแล้วมั้ง
ไปก็เรียกกินด้วย
เรียกในใจ
เรื่องอะไรเล่าไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
เล่าตัวชอบ
โอ้ยจริงเหรอ
อ้าว เหล้าขาวนะถ้าขอถ้าสำเร็จแล้วต้องให้เหล้าขาวกับเป็ดไก่
เป็ดไก่ไก่ไก่เป็ดต้มเป็ดย่างอะไรได้หมด
เมนูเป็ด
เมนูเป็ดเมนูไก่ไก่ทอด KFC ก็ได้นะพ่อ
ได้
ถ้าบนบานศาลกล่าวขอได้ดังใจนะพ่อนะ
คุณเอาไปก็เป็นรูปร่างคุณนะ เขาเดินตามนะ
พ่อ เคยได้ยิน เรื่องนี้ ว่า พ่อ แอบเรียนวิชา จริงหรือเปล่า
ก็จริงผมเด็กเฝ้าแพ
เฝ้าแพของ
แพสมัยเก่า มันทรงไทยนะ
ครับ
ใหญ่ เขาขายข้าวสาร
ครับ
ไปไหนก็ มึงไอ้หมาน มึงไปเฝ้าแพกูหน่อย
หมายถึงเรียกพ่อนะ
ผมไม่กลัวอะ หมอลอยเขาบอกหมอลอยดุ ดุผมก็เถียง
ตอนนั้นพ่อกี่ขวบ8 ขวบ 10 ขวบ
โอ้ย แต่อาศัยว่าเปิดเสือกจำได้
เดี๋ยวก่อนนะพ่อ หมายถึงว่าพอปู่ลอยไม่อยู่ให้พ่อเฝ้าแพ พ่อเปิดตำราเลย
ไม่นะลูกศิษย์เข้ามา รอบตำรา ผมก็ เป็นคนเก็บเขาไปแล้วเขา ทิ้งไว้ผมก็เก็บ ผมก็เปิดดู
แสดงว่า บ่อยๆทุกวันทุกวันค่อยๆจำอย่างนี้เหรอพ่อ
เฝ้าเป็นปีอ่ะ
ก็เปิดเป็นปี พ่อตอนที่พ่อเฝ้าแพ ให้ปู่ลอยนะ แล้วพ่อเจอหุ่นของปู่ไหม หมายถึงว่าเจอคนเดินอะไร เจอไหม
เจอ
แต่พ่อไม่กลัวเนาะ
ไม่กลัวบอกเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวจะตีได้ไม้
ทักทายกันยังไง
ลองถังข้าวสารหมอลอยเขาก็ไปตกปลามั่งไปเล่นไพ่ตองมั่ง แต่ข้างแพเขาไม่มีใครค่อยเอาไปตกกุ้งตกปลานอกจากผม มึงไม่กลัว มึงว่างนะไงมาเล่นกับกูอย่างนี้นะ
ถามหุ่นใช่ไหม แล้วหุ่นว่าไง
ไม่ว่าเขาก็เดินไปเดินมา
พ่อแล้ว ปู่จะรู้ได้ไงว่าพ่อขโมยเรียนวิชา
รู้ทีหลังกูเมา
เมา
ไปเที่ยวเมากลับมาเขาไหว้ครูเสร็จแล้วไปแวะหาเขาบอกเฮ้ยเข้าหัวฤาษีไปคืนหมดแล้ว
ยืม
เขาครอบมึงแล้วก็ไปคืนแล้ว
เอาไปคืนที่วัดเหรอ
ไปที่เขาเช่ามา
เสียงครูอะนะ
อ๋อเขาเช่ามา
แล้วเสร็จแล้วมึงจะเอาไงไม่เอาไงลุงทำให้ก็ทำไม่ทำผมก็ไปกินเหล้าต่อเขาก็เอาฝาซึ้งที่
ฝาหม้อซึ้งกันนะครับ
มา
หาซึ่งนึ่งข้าวเหรอ
ซึ้ง
นึ่งห่อหมก
นึ่งห่อหมก
ลง
ถึงเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็จะมีฝาปิด
เขาถามว่ามึงว่าครอบได้ไหมบอกสบายเดี๋ยวกูลั่นผี
ไปถึงพ่อบอกหรือปู่บอกก็ถือครอบครูแล้วแต่ว่าไม่ใช่เสียงครูเป็นหม้อซึ้ง มีกินตลอดไป พ่อแล้วปู่รู้ได้ยังไงว่าพ่อไปแอบเรียน
มารู้ทีหลัง บอกมึงเอาคนเดียวเลยนะ ไอ้พวกที่มาเลาะ หลอกตำรากู จะไม่ได้มากเท่านี้
ก็ถือว่า พ่อก็ถือว่าเป็น ลูกศิษย์ปู่ลอยที่เรียนจากตำราไม่ได้เรียนกับตัวปู่โดยตรงเรียนจากตำรา ใช่ไหมพ่อ ในระหว่างที่พ่อลอกตำราปู่นะ พ่อลองวิชาตัวเองไหม หลังจากเรียนจากตำรานานไหมพ่อถึงลองทำหุ่นลองวิชาตัวเอง
เขาบอกว่าไอ้นี่ดีลองเลย
คือวันนี้พ่อเปิดเจอเนี่ยเขาบอกดีอย่างนี้ลองเลย
ลอง
เอาสักตัวอย่างพ่อ
เอาอย่างนี้ดิ บางคนมาก็ไม่ไหวก็แล้วผมก็ทำให้เหยียบแม่งในเตาเลยไต้หวันเห็นลองฮู้
เหล็กแดงๆ
เหล็กแดงอ่ะเหล็กสุกเนี่ยนะ เพราะว่าวิชานี้ทำอย่างนี้ว่าอย่างนี้ก็ลองทำเองเลย
เหยียบเหล็กแดงรักษาโรค
ตอนนี้ตัวพ่อเองยังรักษาคนป่วยคน
ไม่ ไหวแล้ว
แล้วถอนคุณถอนของแล้วพ่อ ยังช่วยเขาอยู่ไหม
ก็มาช่วยแล้ว ไม่มีลูกศิษย์นอกจากเขาเดือดร้อนมาหาผมไม่มีลูกศิษย์
ไม่มีลูกศิษย์ไม่ได้สอนใครใช่ไหม
จะสอนไหมรับศิษย์ไหมอะไรเงี้ย
สอนยังไงเราฉันขโมยเขาเลี้ยง
พ่อห้ามใช่ไหมพ่อแต่พ่อก็ครอบฝาซึ้งแล้วนะ แต่ถ้าพ่อครอบครูล่ะถ้าพ่อครอบเสียงครูพ่อสอนได้ไหม ก็ไม่ได้
เรารับปากกับเขา ไม่ให้ใครไป
เอางี้ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ยพ่อไม่เสียดาย
ไม่สามารถไปต่อวิชาได้เพราะว่าทุกอักขระทุกตัวอยู่ในกายพ่อในใจพ่อหมด
พ่อผมถามเลยดิอันนี้ผม เป็นคนที่แบบผมพูดตรงๆผมเป็นคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งพ่อ
มาเชื่อมาก
มันมีเคยแบบมีคนแบบมาลองของพ่อไหมว่าแบบพ่อปั้นหุ่นเป็นแบบ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาที่ไม่ใช่อย่างที่พ่อปั้นนะเป็นแบบโดเรมอนเป็นตัวการ์ตูนอะไรพวกเนี้ยมีไหม
ผมบอก ตอกมัดข้าวต้มหักซ้ายหักขวานะทำหุ่นตัวหักบอก มันก็ไม่เชื่อมันเอาไปใส่ หลอดขาย
ที่ก่อนมาพ่อมีคนเล่าให้ฟังว่าหุ่นอาจารย์ลอยชอบไปแกล้งกุมาร
กุมารมันเสือกมา โวยวายกุมารมันเป็นผีแบบไอ้ไข่ ไอ้ไข่กินงัวจะไหม
พอหุ่นไล่ทืบเลย
หนี
หนีเลย
ไอ้งัวหนีเลย
กุมารหนีเลย
เขาว่าอย่างนั้นนะ
อยากเห็นเป็นบุญตา
เนื้อเงิน
เงิน หน้าทองคำพ่อ
ผมใช้จน พูดนี้ขนหัวลุก
ผมขออนุญาตให้ไปหารายละเอียดเอาเองว่าหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเนื้อเงินหน้าทองคำ สถานะเป็นยังไง รายละเอียดเป็นยังไงไปค้นหาเอาเอง
นี่หลวงพ่อไป
องค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปล่ หลวงพ่อไปล่ที่กรุงเทพนะพ่อเนาะใช่ไหม
หลวงพ่อไป
แต่พระรามสอง
วัดกำแพง
เหรียญรุ่นแรก เป็นเหรียญหล่อ
อีนี้
เป็นเหรียญหล่อโบราณอันดับต้นๆของเมืองไทยอันนี้อะไรพ่อ ผมเห็นด้านหลังพระศิวลี
ใครว่า
ผมเห็นแต่ด้านหลังไม่ใช่เหรอพ่อ ไม่ใช่ดิเห็นปางยืน
พระอะไรพ่อ
พ่อผิดอีกด้านหนึ่งพ่อ
สังกระจาย สังกระจายยืนเหรอ
สังกระจายยืน
ไม่มี
คนที่บูชาไปยิงกันโป้งป้างโป้งป้างไหม
ไม่รู้เลย
เขามาเล่าให้พ่อฟังไหม
ไม่รู้
ไม่มีนะส่วนใหญ่ทำมาหากินอย่างเดียว
คนทำมาหากิน
ทางนักเลงไม่มี
ก็มีเหมือนกัน
<laughs> ก็มาเล่าให้พ่อฟังไหม
ไม่เล่าไปทางนี้ พวกวางระเบิด รอด ทั้งคันรถ
อ๋อ ทหารตำรวจเอาไว้ใช้ใช่ไหมพ่อ
ของ
ของ
มันมีคน
ของปู่หรือของพ่อ
มันมีเสียงในหูเตือนเขาบอกว่า ขยับรถไปข้างหน้าอีกอย่ามาจอดตรงนี้
ไป
มันเป็นระเบิดปิกนิก
แต่ว่ารถคันนั้นน่ะ มีหุ่นพ่อตนเดียวถูกไหม คุ้มทั้งรถ
ฐานพาน
ฐานพาน
หน้าเขาบอก ขยับไปข้างหน้าอย่ามาจอดตรงนี้
มึงไปอีกหน่อย
เหยียบตัวเหรอ
วาง
มันวางระเบิดไว้
อ่า
ระเบิดไว้
แล้วไปจอดตรงบล็อกจุดไง
อ่า
ผ่านบล็อกจุดแล้วทีเนี้ย พอไปจอดปุ๊บมันเป็นที่ระเบิดเขาวางไว้พอดี
อ่า พอเลื่อนหน้าไปหน่อย
มันมีเสียงคนมาบอกว่าให้เลื่อนหน้าไปอีกหน่อยอย่ามาจอดตรงนี้เขาก็ขยับไป
อ่า อ่า
แก๊สก็ดังแป๊ก แก๊สไม่ทำงาน เพราะผมมีกินอ่ะ
กูไม่รู้วะ
ไม่รู้
ก็ทำกันที่วัด
พ่อสุกอ่ะที่พ่อ ลอยน้ำอ่ะ มันเป็นยังไง
มีไม่กี่องค์
โอ้เมื่อกี้มาได้ยินอีกเหมือนกันที่เป็น พิมพ์นางพญาที่พ่อพิมพ์สองด้านอ่ะ ยังอยู่ไหมพ่อ
อยู่
ของพ่อนะ
พ่อห้อยคออยู่ป่ะหรือว่าเก็บไว้
ไม่รู้เก็บไว้ที่ไหน
แปลว่าพระ ผงเนื้อหาที่เป็นข้าวสุกลอยน้ำอ่ะ
เพราะว่าพ่อกดให้
เราก็ไม่ไปยุ่งเนาะพ่อเนาะ
ไม่
พ่อขอบคุณครับ
โอมราชาภาคาภาคาทัสมิงสมังคังสีภวันเตเตพลังจันโนพลังสีลัง โอมราชาหนังหนาลงนั่งลกบางหุ้มตัวพุทธาครอบหัวโอมมะอะอุนโมพุทธายะ แค่นี้
ลอตเตอรี่ plus มีรางวัลที่1ทุกงวด
ใช่ครับ
เสียดายพี่เก่งที่แบบ
อ่าวดงตาลนะนะ ใช่
ด้านหลังป่า